สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ทำโจทย์เตรียมความพร้อมนะสอบ TU แปดเก้า กำหนดให้ x ลบหนึ่งส่วน x มีค่าเท่ากับหนึ่ง จงหาค่าของ x กำลังเจ็ดลบหนึ่งส่วน x กำลังเจ็ด ตัวเลือกหนึ่ง ยี่สิบเจ็ด ตัวเลือกสอง ยี่สิบแปด ตัวเลือกสาม ยี่สิบเก้า ตัวเลือกสี่ สามสิบ นะก่อนจะไปดูหน้าถัดไปก็นะ ลองทำเองดูก่อนนะมีคำแนะนำในสูตรนี้นะ หาผลบวกตัวนี้หาผลบวกตัวนี้แล้วคูณกัน นะเดี๋ยวก็จะได้คำตอบที่เราต้องการนะ หยุด YouTube ก่อนนะลองฝึกทำทำเสร็จแล้วมาตรวจสอบคำตอบ โจทย์กำหนดให้ x ลบหนึ่งส่วน x มีค่าเป็นหนึ่ง x กำลังสี่บวกหนึ่งส่วน x กำลังสี่นะบวกสองลบสองได้เท่าเดิม ในวงเล็บนี้ก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งส่วน x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง ทำแบบเดียวกันนะแต่ว่าตัวนี้เป็นลบบวกได้เท่าเดิมละ เฉพาะวงเล็บนี้ก็กลายเป็น x ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง แทนค่าหนึ่งในนี้คำนวณแล้วได้เป็นเลขเจ็ด x กำลังสามลบหนึ่งส่วน x กำลังสามเนี่ยอันนี้ก็เป็นสูตรท่องจำของนักเรียนม.ต้นนะนะ ผลต่างกำลังสาม x กำลังสอง หนึ่งส่วน x กำลังสองเนี่ยลบสองจะเท่าเดิมได้ก็ต้องบวกสาม ตัวนี้เขียนเป็น x ลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง แทนค่าหนึ่ง หนึ่งคำนวณแล้วได้สี่ สองวงเล็บนี้คูณกันก็เป็นยี่สิบแปด กระจายสูตร ย้ายข้างตัวนี้มาแต่ตัวนี้มีค่าเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือยี่สิบเก้า พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ